<laughs> มันก็ไปได้นะ ดู มันก็ไปได้นะ ก็ดีกว่าหิ้วทีละถัง <laughs> เราใช้เครื่อง เขาเรียกอะไรนะ เครื่องจักรทุ่นแรงนะฮะ นี่ฮะ เห็นไหม ใช้เครื่องจักรทุ่นแรง ไป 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 <laughs> เดี๋ยววิ่งตามไม่ทันนะฮะ เราก็ใส่ปุ๋ยทีละแถวทีละแถวนะครับ โอ้ย เราก็นั่งใส่ปุ๋ยไปเรื่อยนะครับ ใส่ตามโคน ตามโคนจะมีปุ๋ย อย่างนี้ก็ต้นไม้เราจะได้โตไวๆ ถ้ามันไม่มีปุ๋ยมันก็โตช้า เราต้องใส่ปุ๋ยกันนิดนึง เรามีเครื่องจักรทุ่นแรงเนี่ย ไป แจ๋วเลยครับ แหม คักแท้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ใส่กันเป็นล็อกๆ เป็นแถวๆ ไปนะ ต้นไม้เราจะได้โตไวๆ วันนี้ฝนตก โอ้โห แจ๋วเลย ฝนตกมาก็ดีใจหน่อยนะฮะ ต้นมะพร้าวนี่ก็โดนด้วงสอยทีละต้น ทีละต้น ทีละต้น โอ้โห ด้วงเยอะมากนะครับ จนผมต้องถอดใจอะ <laughs> แล้วก็ต้องหาต้นไม้อย่างอื่นเอามาทดแทนนะฮะ ขนาดว่าโรยยาโรยอะไรแล้วนะ เยอะมากนะฮะ สู้เขาไม่ไหว นี่ ต้นกล้วยก็ได้ ใส่ปุ๋ยไปนะฮะ ถ้าเขาได้กินปุ๋ยเขาก็จะโตไวมาก เขาบอกว่าดินไม่ดีไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าปุ๋ยไม่ดีนี่โตช้ามากนะครับ เอาว่าดินไม่ดีแต่ปุ๋ยดีสักอย่างก็ผสมผสานแก้ขัดกันไปได้นะครับ ปุ๋ยลงช่วยเขาหน่อยนะ ถ้าเขาได้กินปุ๋ยเขาก็จะโตไวนะฮะ <laughs> ปุ๋ยขี้วัวนะฮะ เราก็มีปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้วัวเนี่ย บางคนเขาก็บอกว่าด้วงมันมากับปุ๋ยขี้วัว บางคนก็บอกว่าด้วงมันมากับธรรมชาติ มันบินมา มันไม่ได้มากับปุ๋ย ไม่รู้จะเชื่อใครดีนะฮะ อ่ะ เอาเป็นอันว่า ก็ใส่มันไปเถอะนะฮะ มันจะเกิดมากับปุ๋ยขี้วัวก็ช่างมันนะฮะ เพราะว่าบางทีก็ต้องถอดใจแล้วว่าบางต้นเนี่ยคือ ขนาดว่าทำอย่างดีดูแลอย่างดี พลาดวันสองวันมันเจาะทะลุเลยอย่างเงี้ย มันสู้ไม่ไหวนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนแผนนะครับ เปลี่ยนแผน หาอย่างอื่นที่เอามาทดแทนกันดีกว่านะครับ เนี่ยต้นกล้วยก็ได้กินตลอดนะ เมื่อเช้าก็ตัดไปเครือหนึ่งนะครับ ปลูกกล้วยไว้เยอะๆ เราก็จะได้กินตลอดทั้งปี อันนี้มือหนึ่งเรานะเนี่ย คนดูแลสวนเนี่ย แน่นอนเลย คนดูแลสวนเรา ไป ลุยกันต่อครับ โอเค